ครับพี่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha R15 นะครับแม่ดูครับ ดูครับ ภายนอกยางหน้าหลังเต็มใหม่เปี้ยเลยนะครับเนี่ยฮะ ดาว 6,900 ครับผมคันนี้ฟ้าบดูครับดูชุดสี สวยครับผมเครื่องโคตรดี นะครับมีแต่งมาหน่อยนึงสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยฮะเอกสารการโอนพร้อมนะครับดาว 6,900 นะครับ เนี่ยฮะดูรอบคันก่อน ยางหลังใหม่เลยนะครับนี่ สตเตอร์จะใช้ได้อีกนานครับชุดสีสวยนะครับเนี่ย นี่ทำเกียร์โยงมาแล้วนะครับสวยเลยนะครับ นี่ครับ นี่ สุดยอดเลยนี่ครับ นี่ อย่าให้ดูไม้นะครับถังไม่มีบุบไม่มีอะไรนะครับถังสวยนะครับเนี่ย ถังสวยนะครับดาว 6,900 นะครับรถอยู่ทางเข้าบ้านจ้องนะครับ ร้าน เอ็มหมูสดนี่มาได้เลย ตึกนี้ ดาว 6,900 ออกรถคนเดียวนะครับไม่ต้องมีคนค้ำ ออกง่ายครับผม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู รถใช้ไป 13,000 เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวกดให้ดู 13,350 กิโลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ เพียงแค่สัมผัสครับผม นี่รถสตาร์ทติดแล้วนะครับสวยเลยนะครับไฟเฟยตามมาสวยเลย ดาว 6,900 เงินสดขายอยู่ 35,900 บาทนะครับ 35,900 บาท สนใจโทรได้ครับผม 089-136-8745 รถสวยนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเงียบสนิทเลยนะครับเนี่ย รถดีมากเลยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับดาว 6,900 เท่านั้นนะครับ รถใช้ไป 13,350 โลนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับผม